เขาปลูกทุเรียนนะครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรใช้ไปแล้ว ปรากฏว่าใช้ไป 2-3 เดือน คิดยังไงไม่ทราบครับ หยุดการใช้ คิดยังไงอีกก็ไม่รู้ครับ หวนกลับมาใช้3เกลออีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้จะไม่หวนกลับไปใช้อะไรอีกแล้ว ก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ตอนนั้นต้นอายุ 35 ปีเราเป็นยังไงครับ
ต้นโทรมไม่ค่อยมีใบก็ไม่เหลือแล้ว ลองดูใหม่อีกที
พอได้ทุเรียนอีกทีหนึ่งทำไมถึงมาเจอคู่หูมหัศจรรย์ครับ
คู่หูเห็นในคลิปก็ส่งมาให้ดูว่าจะตัดสินใจลอง
คุณแม็ก ใช้คู่หูเราเห็นผลมันยังไงบ้าง
ใบมันเขียวขึ้นแตกยอดอ่อนประมาณ3 เดือน แต่พอโดนฝนนะมันก็ทรุดลงอีกเลยถอดใจเลิกไปประมาณ 5-6 เดือน
ตอนนั้นไปใช้อะไรล่ะครับ
ก็ใช้ยาทั่วไป
แล้วมันยังไงครับ
บางต้นก็ดี บางต้นก็โซสารพิษเยอะด้วย โทรหาน้องแม็กที่จะกลับมาใช้ใหม่แล้ว
ติดผลเป็นยังไงบ้างครับ
ติดดีมาก
พอหลังจากใช้มาก็ปีที่แล้วออกผลเลย
ค่ะ บางปีก็3 ตันกว่า
ก่อนจะเจอคู่หูได้เท่าไหร่
3 ตัน
และกลับมาใช้คู่หูอีก
4 เดือนออกดอกปี 64ได้10
10 ตัน
ตันที่ใช้ตัวนี้มา